คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17 น.ถึง 18 น.ทางคลื่น FM 95.75 MHz
งามใช้ไหลเป็นขวัญใจไทยทรงดำน้ำมือน้ำคำน้ำใจพระมวลอ่อนหวานเกี่ยวงานทำเขาย้อยแช่มช้อยอวดชมลาวัน ดินแดนน้ำตาลเขาลือว่าหวานจับใจ เยื้องกายห่มสบายเผยไหลงาม
17:15 น. นะครับสวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรนะครับวันนี้วันที่
กล่าว
27 เดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2556 นะครับตรงกับวันพฤหัสบดี นะครับแรม4ค่ำเดือน 7 ปีมะเส็งวันนี้ผมอาคเณย์ กายสอน
ปริญญาศรีสุคนครับ
ครับวันนี้คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรก็มี
สาวสวย
ครับ
<laughs>
เข้าร่วมรายการด้วยนะครับก็จะมี
ครับผมวันนี้มาพร้อมกับเอกลักษณ์
ครับ
ของพื้นถิ่นที่คนเพชรบุรีเนี่ยหลายๆคนจะพบเจอ
ครับ ครับ
แขกรับเชิญเราในหลายๆโอกาสเลยทีเดียวนะครับ
ครับ ครับวันนี้พบกับท่านอาจารย์
ถนอมคงยิ้มละไมครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ <laughs> ทักทายคุณผู้ฟังอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีเลยครับ
ครับ
ลุกกระเฮือนมาสำบายดีละบ่
สำบายดีบอ
คำตอบที่ถูกคืออยู่ดีสักนกเอียง
<laughs> อยู่ดีมีแหง
อยู่เสียงสักตะเวนอยู่เย็นสักนำบ่อ อยู่ดียังนกเอี้ยงคือนกเอี้ยงมันเลี้ยงควายเท่ากินอาหารก็จิกบนหลังควายนุ่มจะงอยปากอยู่ดี
แปล นะ <laughs>
ครับ
สักนกเอี้ยงอยู่เสียงสักตะเวนอยู่เสียงจังดวงตะวัน
อืม
นี่
ครับอันนี้ก็เป็น
คือคำทักทายของ ลาวซ่งค่ะ
ครับ ครับ
นะฮะ
นี่คนพูดดีว่าฉันสวย
อาจารย์
หญิงไทยทรงดำต้องลักษณะอย่างนี้นะคะ
<laughs> ใช่ฮะ
หน้าแป่นตาเปียงจมูกบี้บี้อวบอ้วนนี่คือคนสวยแบบซ่งค่ะ
ใช่ ใช่นี่ลักษณะ
นี่คือ เนี่ยตาถึงจะเอาเป็นลูกเขยคนเล็ก
ฮะ <laughs> ยินดี
ก็วันนี้นะครับนะรายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรนะครับก็ได้
ครับ
เชิญท่านอาจารย์ถนอมคงยิ้มละไมนะครับผู้ที่เป็นปราชญ์ชาวบ้านคนหนึ่งที่รอบรู้เรื่องวัฒนธรรมไทยทรงดำ นะครับ
ครับหลายๆคนผ่านไปเขาย้อยจะเห็นป้ายที่เลยป้ายอบต.หนองป่งไปนิดหนึ่ง
นะ ครับ ครับ
มีพิพิธภัณฑ์ปานถนอม
ป่านถนอม
นะฮะชื่อปานถนอมสั้นๆหรือปานถนอมคงยิ้มละไม
ปานถนอมค่ะ
เฉยๆนะ
ค่ะแบบปานคือชื่อสามีนะคะเพราะว่าลาวโซ่งนี่เขาให้เชิดชูฝ่ายชาย
ครับ
ครับ
ค่ะปานถนอมค่ะ
ก็อยู่บริเวณที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์นี้ก็คืออยู่ใกล้ๆกับวัด
อ่า
วัดหนองปลงนะฮะ
ค่ะค่ะ
วัดหนองปง
อยู่ใกล้ติดถนนเลยค่ะ
ครับ
ครับผม
เป็นพิพิธภัณฑ์ส่วนตัว
ครับ
อืม
ทำขึ้นมาเพราะว่า เขาเขียนเรื่องของเราเนี่ยผิด
อ๋อ
เขาก็ไปลอกด็อกเตอร์กันทั้งหมดเขาไม่ฟังอีหนอมธรรมดาเราก็ทนไม่ได้
อืม
ครับ
ทุ่มเททุกอย่างนะคะที่จะทำเป็นพิพิธภัณฑ์ปานถนอม
ครับ
อันนี้
เนี่ยค่ะค่ะ
ครับ
เป็นแรงจูงใจของอาจารย์นะฮะในการที่ทำพิพิธภัณฑ์ปานถนอมขึ้นมา
อืม ซึ่งก่อนที่อาจารย์จะเกษียณ
ครับ
อาจารย์ก็ทำไว้ที่โรงเรียนวัดยาง
ค่ะ
นะฮะก็เป็นพิพิธภัณฑ์โซ่งตั้งแต่ยุคแรกๆเลยยัง
ครับ
ค่ะค่ะ
ไม่มีใครท
ครับ
ค่ะ
ำรวบรวมเรื่องของภูมิปัญญาเกี่ยวกับพี่น้องโซ่งอยู่ตลอดนะฮะ
นะ ครับ ฮะผมถามนิดนึงนะครับในเรื่องของพิพิธภัณฑ์ ปานถนอมนะครับคือพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านของคนไทยทรงดำเนี่ยอาจารย์เก็บอะไรรวบรวมไปบ้างเท่าที่นึกได้ฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะอะไรนะ
อืม มีอะไรอยู่บ้าง
มีอะไรอยู่บ้าง
ก็มีตั้งแต่เกิดจนตายเลยค่ะ
ครับ
โอ้
ตอนนี้มีกระเหล็บใบใหญ่ที่สุดในโลกที่เอามาแห่งานพระนครคีรี
อ่า
กระเล็บนั้นคือ
สัญลักษณ์ของกระเป๋าถือของสตรีและเป็นเครื่องหัตถศิลป์ชั้นสูงชายไทยดำสานกระเหล็บได้ควรออกเรือนกระเหล็บเป็น
ครับ อ่า
อืม
อัตลักษณ์เฉพาะ
อืม
สมเด็จพระบรมราชินีนาถทรงสั่งให้ช่างหลวงสานกระเหล็บด้วยเงินใครจะดูต้องเสีย150ในงาน
อืม
อ๋อ
ศิลป์แผ่นดินมีตำรวจยืนตรงเฝ้ากระเหล็บดิฉันเห็นนี่ฉันน้ำตาไหลปลาบปลื้มใจค่ะ
อืม อืม
นะคะ
สรุปก็คือคล้ายๆลักษณะคล้ายๆกระเป๋
ครับ
กระเป๋าถือค่ะค่ะค่ะ
าสุภาพสตรีนั่นเองนะฮะใหญ่ที่สุดในโลก
ในโลก
เคยมาแห่งานพระนครคีรีรอบนี้
มาห้าค่ะนั้นค่ะนอกนั้นก็มีกระเหล็บแม่มดกระเหล็บกระเล
นะฮะ หืม
มีทุกอย่างที่แม้กระทั่งลาวโซ่งเองไทยดำเองก็ไม่รู้จักกระเล
อ่า
อืม
คือเก็บผักกระเหล็บคือของใช้ส่วนตัว
ฮะ
อ่า
แล้ว
มัน
อืม
กระเหล็บแม่มดก็ต้องตั้งไม่ได้ต้องนอนมีฝาปิดมีของศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนั้น
เออ ครับ
เป็นไม้มอ ไม้ติ้วอะ
อืมอืมอืม
ล้วงออกมาแล้วก็เสี่ยงทาย
อ
อ๋อครับ
อย่างนี้ค่ะ
ื
มา
ม
แล้วก็มีมุ้งดำ
ครับ
ตอนนี้ มหาวิทยาลัยมหิดลมาช่วย
ครับ
สนับสนุนโดยสสส มาทำพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านที่มันรกเต็มไปหมดเนี่ยให้มันมีระบบ
<laughs> อ่า
เช่นเอาของนี่ต้องอวดด้านซ้ายมือ
ครับ
ฮะ
มาก่อนนี่เดินเข้าไปก็ขวามือ
อ่า
อืม
แล้ววางเขียนคิ้วเขียนรหัส
เออ
ซึ่ง หลายหลายสถาบันแห่งชาติเคยเชิญดิฉันไปทำแต่ฉันก็ไม่ได้ทำสักทีแต่มหิดลนี่มา
ครับ <laughs>
สอนให้เด็กทำค่ะเขา
เขาทนไม่ได้แล้วเขาเห็น
ครับ
ทนไม่ได้
อาจารย์โอ๊ตทำไว้เยอะเก็บรวบรวมไว้เยอะแต่รก
ค่ะ ค่ะโรค
<laughs> เลยไม่จัด
ตอนนี้มีชั้นวางของเป็นระเบียบแล้วมันโล่ง
ก็คือ อ่า
เออ
เมื่อโล่งนี่เดือดร้อนค่ะ
ทำไมฮะ
มันว่างเยอะสุนัขไปนอน
ฮ่าฮ่าฮ่า
ถ้าจะต้องทำกั้นไม่ให้สุนัขเข้าไปนอน
<laughs> เห็นด้วยอาจารย์เอาเลย
อืม อ่า
มันนอนแล้วไม่ใช่นอนเฉยๆขนมันร่วงติดอีกนี่
อ่าครับ
อืม
ต้องช่วยกันรับผิดชอบ
ก็เป็นสถาบันวัฒนส่งเสริมวัฒนธรรมของ
ค่ะ
ครับ
มหาลัยมหิดลนะฮะที่
ค่ะ
อ่า
จะศูนย์วิจัยวัฒนธรรมของ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
ที่ทำเรื่องนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็มาปรับปรุงนะบริเวณสถานที่
ค่ะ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 
ครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นในบริเวณบ้านของอาจารย์เอง
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
นะฮะแล้วในนอกเหนือจากสิ่งที่เก็บสะสมไว้พวกหนังสือภาษาโซ่งอะไรต่างๆนี่มีอยู่ไหมฮะ
มีค่ะมีหนังสือแล้วก็มี ที่เก็บ ของเก่าไว้ก็มีทำใหม่ก็มีแบบสอน
ครับ
แบบเรียนสอนก็มีค่ะ
อืม
โดยสมาคมไทยดำแห่งประเทศไทยเนี่ยตะเวนอยากมาสอน
ครับ
ครูเกษียณแก่ๆแล้วก็มีจิตอาสาเนี่ยค่ะแล้วก็
คือคนสอนพร้อม
อยากมาสอนไม่ต้องขอตังค์หรืออะไรเนี่ย
อืม
ผู้บริหารบางคนก็ไม่ให้สอนเรื่องจริงนะคะเราก็ชื่นชมกลุ่มนั้นนะฮะ
ครับ อืม
กลุ่มไทยดำอาจารย์สวงที่นครปฐมเนี่ยค่ะค่ะ
นครปฐมนะฮะ นะครับก็เป็นกลุ่มแกนหลักๆที่เคยทำงาน
ค่ะ
โซ่งเทิด
ครับ
ค่ะ
ไทยรัชกาลที่
ค่ะค่ะ
4เมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว
ครับ
ค่ะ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 
ถูกไหมฮะตอนนั้นก็มี หัวแรงใหญ่ก็คือพี่ทวีโรจน์กามกอมจิตนะฮะมีผมมีหลายๆท่านที่ช่วยกันขยับในครั้งที่1
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นหนึ่งมูลนิธิที่ทำให้งานนี้สำเร็จขึ้นได้ด้วย
ค่ะค่ะ
ต่อไปในเรื่องของพิพิธภัณฑ์ที่เราแนะนำให้คุณผู้ฟังได้เห็นแล้วเนี่ยอยู่ที่หนองปรงใครอยากไปเนี่ยก็ไปเยี่ยมชมไปดูได้
ค่ะ ค่ะ
เสียตังค์ไหมอาจารย์
ไม่เสียค่ะ
แต่ถ้าอยากบำรุงช่วยอุดหนุนไม่ว่ากัน
ค่ะค่ะวันนี้มีเทศบาลจากนนทบุรีมาเขามีแบงค์ร้อยใส่ตู้ให้3 ใบแบงค์50 2 ใบและแบงค์20ฉันนับสตังค์ออกมานี่ฉันน้ำตาปลื้มมันไม่ค่อยมี <laughs> ปลื้ม
โอ้โหโทษโทษโทษ
คาดหวังให้เขาหยอดให้สัก20 บาทมันก็ไม่ค่อยมีเพราะคนเดี๋ยวนี้ไม่รู้จักให้
เออ อืม
แต่เราก็ไม่คาดหวัง
แต่คือจริงๆอาจารย์ก็ไม่ได้มีความประสงค์ในเชิงธุรกิจ
ค่ะค่ะอยากให้เขารู้เรื่องของเรานี่ถูกต้อง
อืม ครับ
เอาของเราไปเขียนผิดๆเนี่ยทนไม่ได้ถึงตั้งพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาเนี่ยค่ะ
อืม ครับผมทีนี้เริ่มต้นจากจุดไหนที่เราจะชวนคุยเพื่อที่จะขมวดปมในตอนท้ายดีเนี่ย
เอาที่ไปที่มาก่อนของคนไทยทรงดำที่มาอยู่
เล่าประวัติอืม
เล่าประวัติให้เราฟังนิดหนึ่งว่ามาอยู่ที่เพชรบุรีแล้วก็ไปที่หนองปงได้ยังไง
ค่ะค่ะ
อืมครับ
ครับผม
แล้วก็มาตามกระแสสงครามค่ะ
ครับ
อืม
เสาซับมาสังซับเป็ดเสาซับมาสังซับกายสับนี่คือไล่
อืม
มัดปิ่นแปรแขนเตาะแนวหลังกลางสันหลังป้องคืออึ้งอ่อเบือนหาผู้ล้าวโตจ้ากลุ่มหนาพอเบิงสมปูไทยดำนี่เราก็เรียกตัวเองว่าผู้ล้าวโตจ้าคือคนซื่อ
ครับ ครับ
อืม
ก้มหน้าดูภูเขาเราอยากอยู่ภูเขาให้เราไปอยู่ท่าแล้งเราก็ไป
อ่า <laughs>
สักหน่อยเราก็จ้องดูภูเขา
อ่า
อยู่แล้วรู้สึกไม่สบายไม่ใช่วิถี
เขาก็ตอนหลังเราก็ขยับไปแล้วเป็นความสุข
อืม ครับ
ไทยทรงดำในประเทศไทยเนี่ยมีความสุขที่สุดในโลก
ครับ
อืม
ตัวชี้วัดคือเราไปรำที่นครสวรรค์ไป สุราษฎร์ชุมพรนครปฐมในเดือนเมษายนเนี่ย
ครับ
ครับครับ
ไปซะสามีสับเสื้อภรรยาท่านจะได้ไม่ไป อันนี้คือตัวชี้วัดนะคะ
<laughs>
เออ
อันนี้เป็นเรามีความสุข
เออ
อืม
ไทยทรงดำนี่ต้องร้องรำทำเพลง
อ่า
นิ้วไม่ต้องอ่อนให้เอวอ่อนๆ
อ่า
แล้วเราสุขภาพจิตดีเราไม่มีคดีวุ่นวายแล้วเราก็กลัวผีบาป
อ่าฮะ ก็คือเป็นคนที่มีความรักสงบ
รักสงบสนุกสนาน
แล้วก็ประวัติยาวนานนับย้อนไปตั้งแต่ก่อนสมัย รัชกาลที่ 1ใช่ไหมฮะแล้วก็มีการเทครัวกันมาเรื่อย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
จนกระทั่งถึงในช่วงราว รัชกาลที่ 4ที่มีไปถึงท่าแล้ง
ค่ะค่ะ
ครับ
จากนั้นก็มีการเปลี่ยนสภาพเพราะว่าอยู่กับพื้นที่ชุ่มน้ำไม่ค่อยถนัด
ค่ะ
ครับครับไม่ชอบน้ำ
<laughs> ไม่ชอบ <laughs> ไม่ได้กลัวน้ำนะอาจารย์ไม่ค่อยชอบน้ำ
อ่า แต่ไม่ชอบ ไม่ค่อยชอบอยู่ในที่ชุ่มชุ่ม
ค่ะ
แต่จริงๆความสามารถพิเศษของพี่น้องโซ่งก็คือในเรื่องของการเกษตรและการล่าสัตว์ด้วยไหมฮะ
ชื้นชื้น
ค่ะค่ะค่ะ
จากพื้นอดีต
ค่ะ
ครับ
อืม
เราจะชอบอยู่กับอะไรที่ ไอ้คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยแบบของโซ่งจริงๆ
ครับ
อย่างบ้านของลาวโซ่งต้องมีไห ที่ฉัน
อืม
ประดิษฐ์คำนี้ขึ้นมา 2534 เขาย้อยเมืองห้าไห
ครับ อืม
ไหที่ดีที่สุดคือไหเกลือ
ครับ
อืม
ถ้าได้ปลามากลายเป็นปลาร้า
ครับ
อ่า
ได้หน่อไม้มากลายเป็นหน่อไม้ดอง
อ่าไหหน่อไม้ดอง
นะแล้วก็ ไหเกลือโดดเด่นไหปลาร้าไหหน่อไม้ดอง
ครับ
แล้วก็ไหมะขามเปียก
อืม
อืม
และ
ครบยัง
สี่อีกอันนึงคือไหเงินไหทองหมายถึงประหยัด
อ่า
สาวคน
อ๋อ
เก็บ
ไหนไปกินก๋วยเตี๋ยวปากเป็นมารร้านค้าไม่เอาเป็นลูกสะใภ้เดี๋ยวกินไล่กินน้ำหมด
อ๋อ
<laughs> อ๋อ
ต้องซื้อก๋วยเตี๋ยวมาต้มกินกับข้าวต้มมันทีละกระทะไม่ทำทีละชามหรอก
เออ เออเออ
แล้วก็แบ่งเพื่อนบ้านเพราะมันจะอืด
อ๋อ
อ่า
อัน
ใช่
ครับ
นี้คือวิถีชีวิตที่เรา
ครับคือมีการแบ่ง
อืม
กินอยู่นี่อย่าง
ปัน
อืม
ประหยัดค่ะ
ครับ
อืม
ที่สำคัญที่สุดนะฮะเทคโนโลยีของคนที่อยู่ในภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะฮะ
ครับ
มีความสำคัญมาก
การถนอมอาหาร
นะ คือการถนอมอาหารการหมักอาหารเนี่ยทำให้รสชาติอาหารเนี่ยดีขึ้น
แล้ว
ทุกชาติเลยต้องหมัก
อืมแล้วจริงๆนะอาจารย์คืออ่านมาเนี่ย
ครับ
อย่างเรื่องของ ซีอิ๊ว
ครับ
ที่มาที่ไปก็มาจากไทยมาจากพี่น้องโซ่งเนี่ยคือหมักจนได้น้ำปลาแต่ทางจีนเนี่ยเขาไม่ถนัดเรื่องของปลาแต่เขาถนัดเรื่องมังสวิรัติ
ครับ อ่า ครับ ถั่วเหลือง
ครับ
ก็จะหมักพวกเนี้ย
อืม
วิธีหมักเนี่ยมันจะทำให้เพิ่มรสอาหารเกาหลีก็มีน้ำหมักของเขา
อืม ครับ
จีนก็มี
อืม
ไทยก็มีนะคนลาวก็มีแต่ที่ดีที่สุดเนี่ยคือบ้านเราเนี่ยมันเป็นประเทศที่มันอยู่ในเขตร้อนชื้น
ใช่ อืม
ฝนมันจะตกสัก6 เดือนแล้วก็มันจะแล้งสัก6 เดือนซึ่งคนลาวก็จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นวิธีการหมักปลาร้าเนี่ยจะทำให้เขาสามารถเก็บอาหารไว้กินได้ทั้งปี
ครับ
โดยไม่ต้องแช่เย็นไม่ต้องใช้พลังงานอะไรเลยฮะ
ภูมิปัญญาจริง
นะใส่เข้าไปปุ๊บเนึกจะกินเมื่อไหร่ก็ล้วงก็มากินได้เลยหนึ่งไหไหนก็ได้
ๆโอ้ เขาเรียกว่าอร่อยภาษาโซ่งว่าอะไรนะ
นัวนัว
โอ้
หนัว
สาวคนไหนทำปลาร้าเก่งไม่เน่าเนี่ย
นัว ฮะฮะ
ครับ
ราคาแพงต้องแต่ง40
อ่า
บาท
อ่า
เออ
นอกนั้นต้องแต่ง20ตามแม่โค
อ๋อ
นะแต่เดี๋ยวนี้เขาว่าเป็นแสน
อ๋อ <laughs> นะ
20ก็ได้ฮะทอง20
อ๋อ
ไม่ได้บอก20 บาท
จานช่วงนี้ทองลง
เออก็ 20 ก็ยังพอได้
ต้องรีบ เอออย่างไร <laughs> ทีนี้ในส่วนของประวัติศาสตร์
<laughs> แต่
โดยหลักๆแล้วเนี่ยก็มีความผูกพันกับสถาบันกษัตริย์อยู่ด้วย
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ตั้งแต่อดีตนานมาแล้วนะครับพี่น้องโซ่งมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะช่วยให้เกิดพระนครคีรีขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี้ในส่วนของพื้นที่ที่หนองปรงเนี่ยน่าจะเป็นพื้นที่ที่ ค่อนข้างห่างจากพระนครคีรีประวัติในส่วนของโซ่งที่หนองปรงเนี่ยมีรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงไหมฮะอาจารย์ ที่มาว่าเอ๊ะเขาขยับขยายจนไปอยู่หนองปรงในเมื่อไหร่ยังไง
ไปเมื่อไหร่อย่างไรนี่ยังไม่ทราบชัดนะคะแต่ก็เราไปอยู่ที่นั่นแล้วก็
ครับ
สำหรับคนลาวโซ่งที่มารับใช้
ครับ
ยังคนยังมีชีวิตอยู่ก็ยังได้กล่าวถึงความภาคภูมิใจว่าเขานี้ได้มาหามเจ้า อะไรใส่เสื้อฮีไปอะไรเนี่ยมีคนแก่ๆไปสืบทำได้เลยค่ะอย่าง
ตำนานโซ่งหามเจ้าเออ อู้ยังมีเหรอ
อู้ชมบุญแก้วเนี่ยท่านอายุ 80กว่าท่านก็สามารถเล่าได้เป็นความภูมิใจ
อายุเท่าไหร่ฮะ โอ้ สมัยอดีตเด็กๆเห็นแบบนั้นมา
ค่ะค่ะค่ะเนี่ยบ้านนั้นหลังนี้ชี้ได้เลยแล้วเป็นขุน
โอ้
เกษมสงครามอะไรนี่คือคนตำบลหนองปรงจะอยู่หนองเข้
อืมครับ
อืม
หนองปรงมันมีหนองจิกหนองแคหนองเล้าสามหนองกลายเป็นหนองปรงค่ะเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่วัดเดียวโรงเรียนเดียวค่ะ
อืม ครับรวมกัน ครับอันนี้คือในส่วนของประวัติพื้นถิ่นตรงนั้น
ค่ะ
แล้วก็ในลักษณะของการเป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็มีความหลากหลาย
อ่ะ
ค่ะ
มีผู้โกย
ค่ะพี่โกยก็มีหน่อยนึงมีหนองนวล ที่ผู้โกยนี่คืออย่างฉันนี่ก็ได้สามีผู้โกย
อ่า
แล้วลูกออกมาก็เป็นจ่าจาม
จ่าจามคือ
ไม่มันเป็นลูกครึ่ง
อ๋อลูกครึ่ง
อืมอ่า
ฉันนี่
ภาษานักบอลอย่าเข้าใจผิดนะอันนี้ลูกครึ่ง ไม่ใช่ครึ่งควบลูก
จ่าจามค่ะ
<laughs> นะฮะ
ก็ มีอันนี้เพราะว่ามีการศึกษาเรามีโอกาสได้เรียนหนังสือ
อืม
ก็มีแต่ไม่มีใครมีสามีเป็นฝรั่งอังกฤษนะหนองปงเนี่ย
นะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นวิถีที่ สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันที่มันมีความหลากหลายมากขึ้นในการเป็นอยู่
ครับ
ทีนี้ในส่วนของเด็กๆที่หนองปรงในปัจจุบันที่อาจารย์เห็นเนี่ยมีความสนใจในเรื่องวัฒนธรรมโซ่งอย่างที่อาจารย์ได้พยายามสอนพยายามถ่ายทอดมาเนี่ยมากน้อยเพียงไร
ก็ตอนนี้สำหรับปีนี้นี่นะคะ
ครับ
อบจ.ของจังหวัดเนี่ยก็ให้
อ่
ครับ
ทุนสนับสนุนไป
านายกปลาย
มีเด็กมาเรียนเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว31คน
ครับ
ผู้ปกครองมาส่ง
อืม
ชื่นใจ
ครับ
นะคะก็เขาสนใจที่จะให้ลูกมาเรียนจำจำเจาะเจาะมามีเจียงเหาะเจียงแกงแรงง่ายมามีหังกินสักหน่อยขาไก่น้อยมาเมือดเกลือหมูก็นี่เห่าอายก็นี่เห่าเอ็มจี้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 เพื่อน
แปล แป
<laughs>
ก็
ลด่วน
จำจี้จี้จี้ตรงมือไง
อ่า
แล้วก็เล่น
จำจี้มะเขือเปราะอะไรลักษณะอย่าง
อ๋
แล้วก็จี้
นั้นนะฮะ
อ
เพื่อน
ครับ
เออ
แล้วก็ไม่ก็ตามข่าวเบื่อเปาะเปาะ
อ่า
มันเหยาะเจียงแกงแล้งนี่กินแกงหอยขมก็นี่เหออายก็นี่เหอเอ็มโตหนูไตกะลิดกะลิดโตหนูไตกะลิดกะลิด
เออ
อืมครับ
จะเห็นว่าทั้งสองบทเนี่ยกานี่เหออายกานี่เหอ
มีการแบ่งให้
แค่นี้ให้พ่อแค่นี้ให้แม่
อ่า
ครับ
อ่า
อันนี้คือปลูกฝังให้เขากตัญญูถ้า
อืม
อืม
ครูหนอมไม่สอนเพลงนี้ก็หมดไปเด็กก็ไม่รู้เรา
อ่า
อืม
คิดว่าเรามีต้นกล้าเนี่ยเป็นสัก100-200
ครับ
คนแล้วหลายคนก็กลายมาเป็นอีกกลุ่มไอ้ลูกว่ากลุ่มเพชรบุรีดีจัง
ที่ได้รู้เรื่องนี้
อ่า
ซึ่งเป็นเราภาคภูมิใจไอ้เด็กลาวมันยังมาปากทำปากว้อยว้อยมาพูดโคโฟนอยู่วัดพลับเนี่ย
อืม
ครับ
ซึ่งมากอดเด็กลาวนี่มันต้องซื่อๆถามวันนี้ตอบพรุ่งนี้แต่เดี๋ยวนี้มันพูดเธอ
<laughs>
กล้ามากขึ้น
อะไรต่ออะไรกล้าเราภูมิใจนะฮะนี่บางครั้งเห็นเขาทำนี่ก็ไปเล่าให้พ่อแม่เขาฟัง
เออ ครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยในกลุ่มเด็กๆพวกนี้เนี่ยอาจารย์ถนอมก็พยายามฝึกสอนเนี่ยแล้วก็ถ่ายทอดมาเป็น10
ครับ
ปีแล้ว
ครับ
นะครับก่อนที่จะมีอะไรต่อมีอะไรขึ้นมาในปัจจุบันแล้วเด็กๆมีความรู้สึกยังไงเวลาได้ร้องเพลงแบบนี้
ค่ะค่ะ